โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ได้ได้ กำลังโซยผัดมาม่าอยู่โคตรอร่อยอ่ะจู
กินหม่าล่าปิ้งย่างไหม แม่งเต้าหู้หนูหายไปอ่ะ เต้าหู้ให้อ่ะ
ต้องขอเงิน
สองนาทีครึ่ง
ถ้าลืมให้เส้นอะ อะไรนะแล้วเขาก็ ส่งมาให้
เฮียอะไรต้องชนกันโอ้มันอยู่
ใช่อยู่ไอคุณว่ะ
เราชนใครต่อ ไม่ชนเราไม่ได้ชน
หายแล้ว
ไอ้เฮียมีแก่นั่นเหรอ
มันซ้อนหนูเห็นหัวส้มๆมันอยู่คนซ้อน
โดนเหนื่อยกันแรงโคตร
แบบน่าจะอีหัวจมพูอืมใช่
เอาหน้าไปไว้ไหนน่ะ ไม่ใช่แหลนแกงแทนไม่ได้ มาเฟีย อะไรคะ
หนึ่งนาที ฮันว่าน่าจะไปเกิดตรงนู้นนะที่เดิมอะไอ้ตรงใกล้น้
นาทีเด้อ
เจ็บนะเพื่อน
แต่ลูกเดินมันจะไม่ขึ้นเหรอพี่ฮัน
ำไม่รู้ว่ารอบที่แล้วมันสลับปะ
เฮ้ยอย่าชนอย่าอะไรกันได้
จ้าจ๋าชนระดาเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มอันนี้
ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า
ตัวดีโซนกูเลยค่ะอีออมเมื่อกี้
กว่าจะลืมเธอต้องใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ
โอ้โห
ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่น ใจ
มีกี่คน
พี่พี่ไปแคส
เอาล่ะ
นี่นะพี่แปดเจ็ด
เวลสิบก็ไม่กลัวหรอกออกลูกงอน
ตรงนั้นมีคนยืนอยู่เห็นปะรถสีฟ้า
ให้ไปเหยียบดิ
นั่นไง
ไปหน่อย
มีรถมา
แปดเอ็มไปเหยียบเลยไปเหยียบเลย
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
แล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้วสิบแปด
ไปเหยียบลูกอื่นปะ
ทันทันทัน
ไม่ไม่แบ่งไปแล้วแบ่งไปแล้วแบ่งไปแล้ว
สิบแปดเอ็ม
แคทแคทรีตู
อะไรวะ
เปล่าเพื่อนไม่ต้องฟังพวกกูนะพวกกูแค่คุยกันสองคนแต่กูดันกดวอลเฉย
เข้ามาไวๆเข้ามาไวๆเข้ามาไว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
แกน่าจะตึงนะ
พี่กิตตันได้มีนอีกแล้ว
ๆก็กูเลอก็กูแดกไก่อยู่ แล้วกูต้องพูดพอดีไง
แดนเซอร์เลยอ่ะ
วันนี้เราต้องเอาให้ได้นะมึงตั้งใจเล่นเมมนะ
นะครับ
รถเชงน่าจะแค่มาเหยียบนะ
หิวหิวสิบแปดเอ็มหิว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 
หิวหิว
อีออมถ้ายังไม่เลิกหยุดนะ
อุ้ย
อีออมถ้ายังไม่เลิก
มีมามามีมามาสีขาว
วันนี้ออมดู
สีขาวมา
แปลกๆอะม้า
ตรงไหนคะ
น้อยอะอย่างน้อยถ้าตัดเขาได้สี่คนก่อนถ้าเขามาเขาเปิดแค่สิบคนสิบหกอะเข้าใจฟิวปะ
มาหน่อยมาหน่อย
ตัดเลยตัดเลยตัดก่อนเลยเขาว่าเติมเขาได้แค่สิบหก
เยอะโอ้โอ้
อย่าลึกอย่าลึก
อย่าลึกเกินแต่ว่าตัดได้ก็ตัดตัดได้ก็ตัด
ที่จุดที่จุดน้ำมันเนี่ยจอดน้ำมันอ่ะอ้อมไปนะกูขอคนแบบ
หนึ่งนาทีครึ่งอย่ามาต้องตายสักสองสามตัวอะ
เอออย่าไอรอรอรอชุบเพื่อนด้วยนะไม่ต้องเล่นหมดนั่นหรอกรอรอ
เห็นไหมมีคน
รอข้างขวาหน่อย
ให้ได้ตัดให้ได้
รอด้วยรอด้วย
อ้อมนะระวังนะระวังนะ
ไอ้มิเกลมันเหม่อเหรอวะ
เราจะ
เออมามา
นั้นเข้ามากลับมาก่อนกลับมากลับมากลับมา
เล่นไกลเกินฮัลโหลไกลเกินใคร
อย่าไปไกล
ไกลเยอะกลับมา
ใกล้นะสามคน
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเย็น
พี่เขามาแล้ว
เห็นแล้วว่าไฟได้ไหม
เข้ามาหลุดเข้ามาคนนึง
แต่เขามา ค่อยๆเล่นไม่ต้องเราไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้ เราวิ่งวนเราวิ่งอยู่ข้างหลังแล้วเราชุบเพื่อน
เขาอยู่ข้างบนถังสองคน
พอยตายหยิบพอยหน่อยหยิบพอยหน่อย
พอยหน่อยหยิบพอยหน่อยลาแล้วชุบนี้ลาแล้วเร็ว
เขาอยู่ข้างบนนะ
ไปเลยค่ะไปเลย
คัดดีๆคัดดีๆคัดดี
ใจเย็นนิดเดียวเองใจเย็นใจเย็น
เขาเหลือสามคนนี้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งสติเออเออตรงตรงกล่องไว้ตรงกล่องไว้
มีอยู่มีอยู่มีไอ้นี่อยู่
ตอนนี้พี่ฮารุกำลังปิดตัวชุบข้างบนนะคะดูได้เลยค่ะดูได้เลยค่ะมีพี่พุดดิ้งอเชอรี่คนหนึ่งค่ะจะโมงไหมจะโมงไหมหนึ่ง
บนเขาไกลๆ
จะโมงไหมจะโมงไหมจะโมงไหมอ่ายังไงยังไงอ่ายังไงโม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 งไอเชอรี่โมงนะแอบโมงนะ
ขึ้นไปชุบคนหนึ่งพี่คุยถูกต้อง
อ่ะ
อ่า
เขาจะมาเข้าศพไปนะ
เดลี่ควีนไหล เดลี่ควีนไหล เดลี่ควีนไหล
ไหลไปแล้วค่ะไหลไปแล้ว
อ่ะตอนนี้ไหลตายแล้วนะเดลี่ควีนไหลป้นค่ะป้นตอนนี้ป้นช่วยป้น
เขามาเพิ่มประมาณห้าคนอยู่ขอบขอบ
อีคิตันไม่พูดเลยอมขี้อยู่ข้างใน
ได้ป่ะพี่
ดีๆนะคุมกันดีๆนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
คุมกันดีๆนะเว้ย
ไปคุมศพไปคุมศพเลย ไปคุมศพเลย ไปศพเลย
คุม ศพคุมศพคุมศพ
ดันขึ้นไปเลย
ไปตรงศพเลยไปตรงศพ
ดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปดันขึ้นไปฟังเสียงกูดันขึ้นไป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 
เมืองเมืองเมืองอย่าดันไปเยอะเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้
ไหวไหวไหว
ได้ชั้นแวะสักห้าเออพอพอ
ตรงพลอยเอาไว้กว่านี้
ที่ที่เหลือตรงคิตตันก็
ที่เหลือพอแล้วเออมึงเล่นอย่าเยอะใจเย็น
นั่นแหละเอาให้ได้บนหลังคานั้นน่ะคุณลงไป
เขาพูดว่ามันออก
ฆ่าสิฆ่าสิ
ทำอะไรสักอย่างเดลี่ควีน
ถ้ามันเรียกเราว่ามันคุณก็ฆ่ามันสิ
เหยียบยังจะเสร็จละ
คุณก็ฆ่าให้มันคุณก็ปิดดิ
เอามีดฆ่า
ไปเหยียบยังพี่นี้
ฆ่ามันข้างบนที่มันชุบอยู่บนนั้นน่ะ
จะเหยียบไม่ทันรายงานมาละ
ยูพี่ไม่แคมนะรอจนกว่ายูจะเสร็จ
ถูกต้องคุณมิเกลคุณฆ่ามันสิรออะไรอยู่ล่ะคุณฆ่าสิ
โอเค
แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
อันนี้ด้วยนะ
เจ็ดสิบเจ็ดล้าน
เอาลืมไปรถอยู่ฝั่งนู้นลืมป้ารถอยู่ฝั่งนี้
ทำอะไรเกล
อันสามที่ยังแบบอ่ะโอโซนขึ้นเร็ว
ไอ้คุยอยู่ไหนจ๊ะมามามา
ร้านนี้รวย
เอาค่ะพี่
พี่พี่ลืมรัดเข็มขัดจู
พี่พาไปตะกร้าเขียวหน่อยได้ไหม
ทันไม่ทันอะไรรอเซตเลยเซตเลย
แต่มันขี่ชนเล่น
เขาบอกว่า หนูซื้อหวย ออกเก้าแปดแปดค่ะ แล้วหนูไปซื้อเก้าแปดศูนย์นะลูก หวยมันออกวันนี้ด้วยเหรอ อ๋อ หวยลาว
เชอหน้าตะมูตะมีมากเลยอะไปลงไปซื้อเร็ว